สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมกดคนไลค์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมที่เป็นกล้วยไม้ในตำนานนะครับผมที่ทนแดดมาก ปลูกยังไงก็ไม่ตายครับผมปลูกยังไงก็รอดนะครับผมเอื้องช้างน้าวชมพูนะครับผม เป็นกอแบบนี้เลยนะครับผมงานเป็นกอแบบนี้เลยนะฮะ วันนี้เราขายช้างน้าวแบบนี้นะครับผมเนี่ยครับผมเป็นกอแบบนี้เลย งานกอแต่เราขายราคากิโลนะครับผม1กิโลเราขาย800 บาทรวมส่งนะครับผมช้างน้าวชมพูนะครับผมวันนี้ใครรับ4กิโลนะครับผมโปรโมชั่น4กิโล 2,000 บาทรวมส่งนะสำหรับช้างน้าวชมพูแบบนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมช้างน้าวชมพูแบบนี้ ทักมาโทรมา add ไลน์มานะครับผมที่ ID Line ที่เบอร์โทรเลยคือนะครับผมกระเถิบเข้ามาอีกครับผม 095 ครับ 095 941 8988 นะครับผมโทรมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0959418988 ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา ช้างน้าชมพูวันนี้นะครับผมงานของเราเป็นงานกอทั้งหมดนะครับผมมีเยอะนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมคัดงานกอให้ทั้งหมด1กิโล800 บาทส่งฟรีใครรับ4กิโลโคตรคุ้มครับผม4กิโลผมคิดแค่ 2,000 บาทรวมส่งนะ มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมทนแดดเลี้ยงง่ายดอกออกอลังการนะครับผมยาวเป็นเมตรกว่าเลย ค่าส่งก็ปาไปกล่องละ 200-300 แล้วครับผมอันนี้นะครับผมเนี่ยครับผมงานกอทั้งหมดผมคัดงานกอทั้งหมดนะมีเยอะนะครับผมใครสนใจช้างน้าวโทรมาหาเรานะครับผมที่เบอร์ 0959418988 ได้เลย4กิโลผมคิดแค่ 2,000 วันนี้นะครับผมรวมส่งโปรโมชั่นนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมขอบคุณมากๆเรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมให้ท่านรับไปปลูกไปดูแลนะครับผมสำหรับใครที่เป็นคอกล้วยไม้ป่านักสะสมกล้วยไม้ป่าไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับสวัสดีครับ